สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขจูนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี3องค์หญิงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีองค์หญิงอะไรบ้างนะคะ ไปชมความสวยกันเลยนะคะ ต้นนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันลักษณะใบของเขาจะคล้ายใบโพธิ์นะคะ พื้นใบจะเป็นสีแดงคล้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเขากัดสีนะคะจะเป็นสีขาว กระดูกใบจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็สะดือใบจะเป็นแดงเข้มเช่นเดียวกันค่ะ รอบขอบใบจะเป็นสีเขียว และส่วนต้นนี้นะคะ ก็คือองค์หญิงปทุมมาวดีค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบจะเป็นพื้นแดงอมชมพูนะคะ และกระดูกใบจะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนรอบขอบใบนะคะ รอบขอบใบก็จะเป็นสีเขียวล้อมรอบเลยนะคะ และในส่วนของสะดือใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเช่นเดียวกับกระดูกใบเลยค่ะ ต้นนี้ก็น่ารักเช่นเดียวไม่แพ้กันเลยนะคะ ปทุมมาวดีค่ะ เรามาดูต้นสุดท้ายกันเลยนะคะ ต้นนี้ต้นที่3ก็คือองค์หญิงเตือนตานะคะ ใบอ่อนนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อกัดสีเต็มใบนะคะ ใบจะเป็นสีออกแดงเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนกระดูกใบจะเป็นสีเขียวนะคะ เส้นใหญ่ลอนเป็นลอนสูงขึ้นมาเลยนะคะ ลำต้นจะเป็นสีดำคล้ำเลยค่ะ และองค์หญิงเตือนตานะคะ ก็สวยไม่แพ้กับองค์หญิงปทุมมาวดีและองค์หญิงทอฝันเลยค่ะ องค์หญิงทั้ง3ต้นสวยไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ สวยน่ารักทั้ง3ต้นเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เอาองค์หญิงอนบอนสีนะคะ น่ารักน่ารักมาฝากกันค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ